สวัสดีครับ FC สุภูสุคนนะครับสุบอลสุเจียพบพ่อครับอ้ายรุตอีกเช่นเคยครับมื้อนี้บรรยากาศ ตลาดเกษตรกรนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ มาเมืองกับเขานะครับ ให้เลือกสรรหลายๆอย่างนะครับ คึกคักแห้งในตลาดมื้อนี้ ของอยู่ของกิน มีสัญญาณแซ่บๆ ปลาแดกตอนก็มีนะครับปลาสมปลาแดกตอนปลาแห้งมีหมดทุกอย่างครับผัก
ห่อหมกค่ะ
นี่ก็ห่อหมกครับห่อหมกปลาอินทรี
ห่อหมกไปซีค่ะ ห่อหมกไหมคะ ห่อละ20ค่ะ
โซนนี้ก็จะเป็นปลานะครับ ปลาตะเพียน ปลาดุกทะเลมีหมดทุกอย่างครับ
มีปลาดุกนาช่อนนานะคะ
สังเกตได้มันจะแต่งชุดคล้ายๆกันนะครับแบบเดียวกันจะเป็นตลาด ไอ้ เกษตรกรของชุมชนจังหวัดชลบุรีนะครับ
ทั้งหมด 351350
ตัวนี้ก็จะเป็นไข่นะครับ นี่ก็เป็นหมู
456นะจ๊ะ
ไข่ไก่ ไข่เป็ดมีหมดนะครับ อยากได้แบบใดก็มาเลือกเขาครับ
มันแก้วจ้า อะไรคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ยากยากอ่ะ ไม่ยากวิชาเศรษฐศาสตร์
มันจะส่วนเดียวซื่อๆนะครับ ฝั่ง นี่ก็จะเป็นเป็ดพะโล้นะครับเป็ดพะโล้ พะโล้ เป็ดพะโล้ เครื่องในมียังหมดนะครับเป็ดพะโล้เครื่องใน ม่วงมีหมดตัวอย่าง เป็ดพะโล้ขายยังไง ครึ่ง ตัว 150อ๋อครึ่งตัวเอาครึ่ง โซนเป็ด ตลาดมื้อนี้คึกคักแฮงนะครับมัน คนเดินจับจ่ายหลาย ไก่ ใส่ใหญ่ๆ บริเวณโดยรอบครับมัน กับเขา แนะนำ FC นะครับให้มาแต่เช้าๆนะครับประมาณตี 4กว่าตี 5นะครับ ทาง ร้านมันก็จะเปิด ทางเฟซได้มัน เป็ดพะโล้ไก่ต้มน้ำปลา ของจังหวัดพนัสนะครับทุ่งเหียงพนัส FC เพิ่นมาสั่งหลายแล้ว เป็ดพะโล้ ไก่ต้มน้ำปลา นี่ก็จะเป็นเครื่องในนะครับ มาหลายจังหวัดนะครับ ขอบคุณครับ150 บาทนะ ได้ยังหลายเลยครับเป็ด พาเลาะพายางนะครับมาโซนนี้ก็เป็นโซนผักย่าง ข้างหน้า ผัก เป็ด ผักก็เป็นผักแบบของชาวเกษตรนะครับ
ประกาศนะคะประกาศค่ะ
ของชาวบ้านเพิ่นปลูก
ท่านผู้ใดทำกุญแจหล่นหายมารับคืนได้นะคะ
นี่ก็ผักขมนะผักขม
ที่ผู้ประกาศนะคะ ผู้ประกาศอยู่ที่ร้านขายผักด้านหน้าอำเภอค่ะ
ผักขมบ้านนอกเฮา ผักอีสานบ้านนอกเฮา
ประกาศอีกครั้งนะคะถ้าท่านผู้ใดทำกุญแจหล่นหายนะคะ
แซ่บๆผักขม
ให้มารับได้ที่ร้านขายผักค่ะ ผู้ประกาศอยู่ที่ร้านหน้าอำเภอค่ะ หรือไม่ก็ร้านขายข้าวสารด้านนู้นนะคะ แถวที่หนึ่งทางนู้นเลยค่ะ มีสองที่ไปรับได้นะคะพวงกุญแจค่ะ ขอบคุณค่ะ
คึกคักแฮง คนหลายโซนนี้กับเขา มีคุยางนะครับกับเขา ลาบก้อย ตัวนี้เป็นหนังปลาบ่หนังปลาหรือหนังกบไม่ได้ถามเพิ่นมั้ง หาซื้อผักนะครับผู้ใดอยากได้ผักนะครับสดๆและราคาถูกมาพี่เด้อที่บอกให้แล้วก็เป็นของ ชาวบ้านมันปลูกเองนะครับ
ก็เป็นแค่ชู้ทางใจ สารอาญา
โซนนี้โซนผักนะครับ น้ำเต้า ผักเกษตรกำละ10 บาทนะครับนะบ่แพงนะครับ กำละ10 บาทมัดใหญ่ๆเลย5 บาท ผมแนะนำมาซื้อตลาดในเด้อครับ ของขายราคาถูกแฮง ผักจะถือแห้งนะครับคันอยากได้ให้มาตลาดนี้เด้อ FC สุผู้สุคนสุบอนสุแจ มื้อนี้อ้ายรุตกับพามายางนะครับเนี่ย ผักที่ว่าเคยว่าแพงนี่ก็ มันขายกำละ10 บาทก็มัดบักใหญ่เลยนะครับนี่ มัดบักอย่างใหญ่เลย ช่วงผักแพงบ่ได้สนนะครับนะของเกษตรกรเนี่ยขายถือแข้ง ผักขี้เหล็กมีสี่อย่าง ย่างหาหมักนาวครับหมักนาว เป็นหมากอีหยัง
พอจ้ะพี่จ๋า
มันเป็นลูกอะไรพี่
20 บาทจ้ะ ลูกท้อครับ
ลูกท้อ
ครับผม เพิ่งเก็บมาจาก
เป็นลูกท้อครับพวกกำลังเคยพ่อนะครับ เป็นลูกท้อพ่อค้าบอก10 บาท20 บาท มีหมดทุกอย่างนะครับ แม้แต่ผักเกษตรนะครับ ใบหมักย่อ โอ้จะแม่นคักคักกี่ลี